가볍게. 안 자고 뭐해? 지금?
넌 네가 어디서든 먹히는 거 알고 있지? 그러니까 그런 표정, 그런 말투로.
박재현 걔 연애할 마음 전혀 없어. 그냥 자기한테 꼬이는 여자가 재밌는 거 딱 그뿐이야.
너 나 그만 갖고 놀아.
난 너도 좋은 줄 알았지.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ If Review นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Nevertheless กันนะคะ เป็นซีรีส์ที่เป็นกระแสเลยค่ะอยู่ช่วงหนึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก แล้วก็ดราม่านิดๆ ชวนให้คิดอีกหน่อยๆนะคะสำหรับซีรีส์เรื่อง Nevertheless นะคะ มีให้ชมทั้งหมดแค่ สิบ ตอนเท่านั้นนะคะ ค่ะเรื่องราวมีอยู่ว่านะคะยูนาบีหรือว่านางเอกของเรานะคะ สาวสวยคณะศิลปกรรมเพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆนะคะ แล้วก็ได้พบกับพัคแจออนหรือพระเอกของเรานะคะ พัคแจออนนะคะ เป็นหนุ่มหล่อเสน่ห์ร้าย มาพร้อมกับชื่อเสียงที่กระฉ่อนว่าเขาเป็นแบดบอยที่รักสนุกและก็ไม่คิดผูกพันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับประโยคอ่อยแรงๆอีกว่า ไปดูผีเสื้อที่ห้องฉันไหม
나비 보러 갈래요?
เรื่องราวนะคะมีอยู่ว่านางเอกมีแฟนอยู่คนนึงเป็นแฟนที่นางเอกรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็นางเอกอะไปรู้ว่าเขามองตัวเองอะเป็นแค่ศิลปะงานชิ้นหนึ่ง แล้วก็ดันไปรู้อีกว่าเขาอะมีผู้หญิงคนอื่น ก็เลยทำให้นางเอกอะชอกช้ำในความรักแบบเจ็บปวดในความรัก แล้วก็พูดกับตัวเองไว้ว่าเออฉันจะไม่มีความรักอีกแล้วนะ นางก็เลยอกหักก็เลยไปร้านเหล้าร้านหนึ่ง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่มา ผู้ชายคนนั้นก็คือพระเอกของเราเองค่ะ พอพระเอกโผล่มาความเจ็บช้ำความชอกช้ำอะหายเกลี้ยงไปหมดเลยค่ะ ด้วยความแพรวพราวของพระเอก ด้วยความลม <laughs> ด้วยความด้วยคารมของพระเอก ด้วยความ skinship ของพระเอกก็คือทำให้นางเอกแบบอื้อหือความเจ็บปวดหายไปหมดเลย เหลือแต่ความตื่นเต้น ความวูบวาบ แล้วมันจะมีซีนซีนหนึ่งนะคะ ที่เป็นกระแสอยู่มากๆก็คือซีนที่พระเอกชวนนางเอกไปดูผีเสื้อที่ห้อง โดยที่แบบพระเอกอะชวนนางเอกไปดูผีเสื้อ แล้วคำว่าดูผีเสื้อนะคะทุกคน มันสามารถแปลงออกได้สอง สองแง่ มันเป็นคำพูดที่แบบสองแง่สองง่ามอะทุกคน คือชวนไปดูผีเสื้อจริงๆ กับชวนไป <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ด้วยความที่หน้าตาของพระเอกอะเย้ายวนชวนให้คิด นางเอกก็เลยแบบอืมถอยถอยถอยก่อนแบบก็แบบอืมงั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อะไรอย่างนี้ แล้วพอหลังจากตอนที่นางเอกไปเข้าห้องน้ำคือใจนางเอกไปถึงบ้านตัวเองแล้วนะทุกคน <laughs> แต่ว่าพอนางเอกออกมานางเอกก็ดันไปเจอ ไปเจอว่าพระเอกอะกำลังคุยกับผู้หญิงคนอื่น คุยกับผู้หญิงคนอื่นแบบ feel แฟนอะไรเงี้ยนางเอกก็เลยอ้าวเขามีแฟนแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบอุ๊ยกลับบ้านไม่คุยต่อแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยกันเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยต่อมานะคะนางเอกก็ใช้ชีวิตไปอย่างปกติแล้วก็มีเพื่อนอยู่คนนึงเพื่อนคนนี้ของนางก็คือแบบจะออกแนวแซ่บๆหน่อย fierce มีเพื่อนผู้ชายเยอะอะไรอย่างงี้เพื่อนนางก็ได้มาบอกนางว่าเพื่อนนางเอกก็ได้มาบอกนางเอกว่า อ่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งอะอยากดื่มเหล้ากับเธอรุ่นน้องคนนั้นก็คือแบบป๊อปมากทุกคนแล้วรุ่นน้องจะเป็นใครไม่ได้นอกจากพระเอกของเราเองค่ะ ต่อมานะคะพอนางเอกกับพระเอกได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะจึงทำให้เกิดไฟติดอีกรอบ มันเหมือนนางเอกอะเปรียบเสมือนแมงเม่าอะที่บินบินเข้ากองไฟอะทุกคนที่พร้อมจะแผดเผาทุกอย่างอะมันเป็นการแบบวูบวาบลุกลานร้อนแรงที่มันอื้อฮือนั่นแหละทุกคน พอทั้งสองคนอะได้กลับมารู้จักกันอีกครั้งอะจึงเกิดเป็นความสัมพันธ์ Toxic Relationship ความสัมพันธ์ Toxic Relationship คือความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งเกลียด ทั้งรักทั้งเกลียดคือการแบบทั้งสองคนดูแลกันดีมากใส่ใจทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่างแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันหนำซ้ำไม่พอเขายังมีคนอื่นอีกนี่แหละค่ะคือความสัมพันธ์แบบ Toxic Relationship และด้วยความสัมพันธ์แบบเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่วูบวาบร้อนแรงเป็นความสัมพันธ์ที่ อือหือนั่นแหละทุกคนก็เลยทำให้ผู้หญิงอะต้องกลับมาคิดว่าทบทวนว่าควรจะไปต่อหรือควรจะพอเท่านี้ดี นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีพ่อก๋วยเตี๋ยวของเราโผล่มานั่นก็คือพระรองคนดีคนเดิมของเรานั่นเองค่ะเป็นคนที่ดีมากพออยู่กับนางเอกคือแบบเคมีก็คือปังพอๆกับพระเอกกับนางเอกเลยแล้วก็ พอดูสองคนนี้ก็จะมีความเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสบายใจเกิดขึ้นและทุกคนต้องไปติดตามกันนะคะว่ายูนาบีจะเลือกความสัมพันธ์แบบไหนเป็นความสัมพันธ์ที่วูบวาบร้อนแรงหรือว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจทุกคนต้องไปติดตามกันค่ะและในเรื่องนะคะไม่ได้มีแค่คู่เดียวให้ติดตามจะมีอีกหลายๆคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่น่ารักน่ารัก คู่ที่แบบ friend zone คู่ที่กักๆกันหน่อยมีหลายความสัมพันธ์ให้ไปติดตามกันค่ะ แล้วก็แวะแวะขอแวะชมหน่อยคือว่าด้วยเรื่องสีเรื่องโทนเรื่อง mood and tone ความปังคือแบบปังมากเพลงก็คือแบบปังที่สุดก็คือดีไปหมดนะคะทุกคนต้องลองไปฟังก็สำหรับ Nevertheless นะคะสามารถดูได้ที่ Netflix นะคะ แล้วก็จบกันไปละค่ะสำหรับการรีวิวซีรีส์ของเรา แล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
이 마음은 장마를 견디 지 못한
안녕하세요. 박지현입니다.
언제나 처
안녕하 세요. 양도혁입니다.
울먹이며 보고 싶어해.